ซันเบิร์นเกิดจากอะไร ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับ สำหรับวันนี้ก็ มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะ <laughs> ว่าซันเบิร์นเกิดจากอะไรเนาะ จริงๆแล้ว ขอตอบในแนวของผมเนาะ ยังไม่มีหลักฐานทางวิชาการอะไรที่มายืนยันแบบชัดเจนที่ว่า หลายท่านบริษัทปุ๋ยหลายท่านหรืออาจารย์หลายท่านก็ยังคลุมเครืออยู่นะกับ ชี้ชัดๆว่า สาเหตุของซันเบิร์นนี่มาจากไหนที่ มัน ให้เหตุผลและสามารถเอาไปปรับแก้แล้วหายได้นะครับ เอาแบบชนิดอย่างนั้นนะครับ ในแนวทางของผมก็ ไม่แนะนำ ว่าจะเชื่อผมโดยตรงเนาะแต่เอาแนวทางไปสามารถปรับใช้และก็ เอาไปลองทดลองกันได้เนาะ ครับเนื่องจากว่าผมถ่ายต้นเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ก่อนหน้านี้ ต้นเปิดคลิปมันร้อนตรงนั้นแดดตอนนี้บ่ายสาม แดดเปรี้ยงกันเลยเอา ต้นเล็กๆมา ถ่ายแทน <laughs> มานั่งในร่ม ก็ ต้นเปิดคลิปก็เป็นยาวลิ้นจี่เนาะต้นนั้นปลูกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเลยเพราะว่า หันหน้าทางทิศตะวันออกนี่ไม่ได้เพราะต้นมังคุดมันบังอยู่ <laughs> ก็เลย หันหน้าทางทิศตะวันตกนะ เมื่อกี้เนี่ยเสร็จแล้ว ต้น เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบ นี่ถ่ายตอนบ่ายสามนะ ทางนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ส่วนทิศตะวันออก <laughs> นี่คือต้นมังคุดมันบังอยู่ ก็จำเป็นต้องหันหน้าไปทางนี้เนาะ เสร็จแล้ว ให้ดู นี่ปีนี้ค่อยยังชั่วแล้วเนาะ <laughs> เมื่อก่อนหน้านี้นี่ ซันเบิร์นแล้วก็ไหม้ยิ่งกว่านี้เนาะนี่ มาหน่อยๆแล้ว ก่อนนี้ไหม้ยิ่งกว่านี้ จะเจอปัญหาซันเบิร์นบ่อยมากเพราะต้นนี้หันหน้าทางทิศตะวันตกเนาะยาวลิ้นจี ก่อนหน้านี้เป็นแม้กระทั่งที่ยังเป็นหน้าฝนก็ยังมีซันเบิร์นนะ <laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วตอนนี้หน้าแล้ง นี่ผมปรับแก้มาจนว่า แล้งที่ร้อนรุนแรงมากเนาะ ก็ยัง รู้สึกว่าก็ยังชั่วขึ้นนะครับ วกกลับมานั่งถ่ายในร่มต่อ <laughs> ยาวลิ้นจี่เหมือนกัน ครับก็ ในส่วนตัวผมก็ ตอนที่มีคนถามว่าเกิดเป็นเพราะอะไรนะ ผมก็ บอกไปว่า สาเหตุต้นตอหลักๆมาจากน้ำที่ท่านรดเนาะ อ้าวซันเบิร์นเกี่ยวกับแดดไม่ใช่เลย มาเกี่ยวอะไรกับน้ำเนาะ ซันเบิร์นแปลว่าแดดเผาเนาะแล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำที่รดเนาะ สำหรับผมถือว่าเกี่ยวเลยนะครับเพราะว่า น้ำที่ ใบจะเอามาสร้างความชุ่มชื้นมาสร้างเป็นแว็กเป็นไขป้องกัน แสง UV ป้องกันความร้อน น้ำนั้นมาจากรากเนาะ มาจากรากที่ใบมันคายน้ำให้รากดูดขึ้นมา เสร็จแล้ว มันมีกฎกติกา <laughs> อยู่ อย่างหนึ่งเนาะ น้ำในดินเนี่ยที่หลายคนไม่เคยบอกท่านและก็ ผมเนี่ยบอกกันอยู่ทุกคลิปเนาะ <laughs> ไม่มีใครที่จะกล้ามาฝันตรงให้ท่านว่า สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ เมื่อคืนเนี่ยผมบังเอิญไปฟัง ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งพูดเนาะเกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่าไม่มี โพรงอากาศในดินเนี่ย น้ำเต็มดินอย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยๆเนี่ย รากไม่ดูดขึ้น <laughs> โอ้ยผมชื่นใจเลยว่า ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันใช่เลย <laughs> มันใช่ และก็มันถูกต้องจริงๆนะครับก็ รดน้ำเนี่ยสำคัญที่ผมย้ำนักย้ำหนาอยู่บ่อยๆเรื่องเกี่ยวกับการรดน้ำจนหลายท่านอาจจะ เซ็ง <laughs> ว่ามามุกนี้อีกแล้ว ก็จริงๆนะครับเนี่ยผมเป็นอะไรที่ผมย้ำนักย้ำหนาผมเป็นความเชื่อของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเรื่องการรดน้ำเนี่ยเรื่อง รากต้องการอากาศดินต้องมีโพรงอากาศในดินแล้วก็ถ้าน้ำไม่ น้ำเต็มดินไม่มีโพรงอากาศนี่คือรากไม่ดูดขึ้นเนาะ นี่คือเป็นเรื่องจริงนะครับท่านพูดดีมากเกี่ยวกับเรื่อง การให้น้ำและน้ำในดินเนี่ยแล้วก็ท่านก็มี เครื่องวัดว่าน้ำเข้าต้นประมาณไหนอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็เมื่อคืนได้ฟังของท่านเพิ่งได้ฟังคลิปนี้ของท่าน ก็โอ้เป็นอะไรที่ข้อสันนิษฐานของผมที่ผ่านมานี่โอ้ถือว่าถูกต้องเนาะถ้าไม่มีโพรงอากาศนี่คือน้ำเข้าไม่ได้จริงๆในดินนะโพรงอากาศในดิน ครับการรดน้ำนี่สำคัญเนาะนะรดน้ำไม่ถึงรากก็หมดสิทธิ์ที่จะน้ำดูดขึ้นเหมือนกัน เมื่อน้ำดูดขึ้นไม่ได้ใบก็หยุดสังเคราะห์แสง นะ ก็ไม่มีน้ำเข้ามาแทนที่ ใบที่คายน้ำออกไปเปล่าๆมันก็ เสียความชุ่มชื้นไขแว็กอะไรที่ ต่างๆที่ เคลือบอยู่เนี่ยมันก็ซีดลงแล้วก็ เมื่อโดนความร้อนจากแสงทิศตะวันตก แผดเผามันก็โอกาสที่จะโดนซันเบิร์นได้ง่ายๆเนี่ยมาจากรากมาจากน้ำเนี่ย น้ำค้างตกในกลางคืนอะไรผมว่าจะไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องเท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นฝนกรดคือ ที่ผมบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่เพราะว่าบ้านผมมันยิ่งกว่านั้นอีกเนาะ เพราะมันเจอฝนกรดในเวลากลางคืนผมเป็นอะไรที่น้ำค้างเยอะที่สุด <laughs> ก็ลานสกาเนาะอากาศดีที่สุดที่ว่า โอโซนดีที่สุดอะไรประมาณนี้ แล้วหมอกหมึกน้ำค้างนี่เจอกันบ่อยมีกันตลอด ก็ไม่เห็นว่าเขาจะซันเบิร์นกันเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เคยเจอ <laughs> หาเจอยากหาถ่ายยากแล้วซันเบิร์นเนี่ย แถวบ้านผม ก็เนี่ยยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งเนี่ย เป็นอะไรที่น่าจะเจอซันเบิร์น มากเลยแต่ไม่หายากมากๆก็มีของผมต้นเดียวต้นนั้นนะที่ก่อนหน้านี้เจอซันเบิร์นอยู่ ก็เนี่ยมาปรับแก้เรื่องการให้น้ำนะปรับแก้ให้น้ำให้ถึงรากเนาะ ดินบางชนิดนี่มันเป็นเหมือนแป้งเนาะ <laughs> เราอาจจะชุ่มชื้นเฉพาะข้างนอกข้างบนจริงๆแล้วจิ้มลงไปที่ข้างล่างยังแห้งผาดเลย นะรดน้ำไม่ถึงรากรากก็ไม่ต้องมากให้ลึกลงไป จิ้มดินลงไปประมาณสัก10 เซน15 เซนเนี่ยว่าน้ำถึงระดับนั้นก็พอแล้ว ไม่แล้วไม่ต้องรดบ่อยมาก ไม่ต้องรดแบบ ทุกวันเนาะ วันเว้นวันก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ให้ก็ เรามีการคลุมฟางด้วยเนาะมันก็เก็บความชุ่มชื้นได้ ให้สังเกตอย่างนี้ถ้าเกิด ก็พูดอยู่หลายคลิปแล้ว คือถ้า ตอนเช้าถ้าใบตกก็คือดูดน้ำขึ้นไม่ได้ เมื่อวันนั้นดูดน้ำขึ้นไปไม่ได้ พอตกตอนเย็นเนี่ยวันนั้นจะโดน กำลังความร้อนที่มันจะมาแผดเผาอีกเนาะ คือพยายามสังเกตตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆพยายามให้ ดูว่าถ้าใบตั้งนี่โอเคเลย ใบตั้งแสดงว่ามัน สังเคราะห์แสงดูดน้ำ มาเติมเต็มอะไรเต็มที่อยู่แล้วเนาะ ผลิตอาหารผลิตแป้งเก็บสะสมไว้แล้วก็ดูดน้ำมาทดแทนส่วนที่คายออกไปเนาะ จะเอาน้ำมาจากพื้นดินมันต้องคายน้ำออกก่อน <laughs> ถึงจะดูดขึ้นได้นะ ครับก็ เมื่อ ตอนเช้า ได้ สังเคราะห์แสงน้ำเข้ามาทดแทนเต็มที่พออากาศร้อนมันก็หยุดแล้วทีนี้ การสังเคราะห์แสงมันจะหยุดเมื่อความร้อนเกิน limit เนาะ เมื่อความร้อนเกิน limit ตอนนั้น การที่สารอาหารน้ำกับสารอาหารขึ้นมาเติมเต็มทดแทนเนี่ยวันนั้นเนี่ยจะ ซันเบิร์นไม่กลัวแล้วซันเบิร์นนี่ไม่ได้มันจะเกิดทุกวันนะครับ การดูดน้ำของพืชนี่ไม่ใช่ว่า จะดูดเหมือนกันทุกวันนะสมมุติ ต้นนี้กินน้ำ10 ลิตร ไม่ใช่มันจะกิน10 ลิตรเหมือนกันทุกวันนะครับ <laughs> บางวันมันก็ดูดขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำเต็มดินอยู่ หรือว่าบางวันที่เราไม่ได้รดน้ำ หรือ เว้นนานไม่ได้รดน้ำในน้ำ ในดินไม่มีน้ำ <laughs> ก็ดูดขึ้นไม่ได้นั่นแหละวันเหล่านั้นแหละมันจะ เป็นวันที่ ทำให้เกิดการแผดเผาของใบเนาะจากแสงแดดจากความร้อนจากแสงแดดซันเบิร์นมันไม่ได้เป็นทุกวัน มันเป็นบางวันที่ ความไม่สมดุล ของน้ำในดินนะครับ เป็นวันที่รากไม่สามารถดูดขึ้นมาเติมเต็มได้ นั่นคือวันที่มีโอกาสที่จะโดนซันเบิร์น ในความคิดผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากไปเผื่อแผ่เพื่อนๆด้วย ถ้าเห็นว่าใช่ก็ ไปช่วยกันเนาะช่วยกันบอกเพื่อนๆว่า ประคองน้ำเถอะครับช่วงหน้านี้ประคองน้ำในดินกันดีกว่า อย่าให้มัน เปรียบเสมือนน้ำท่วมรากในหน้าแล้งเลยเนาะ เหมือนรากที่โดนน้ำท่วมในหน้าแล้งมันก็คล้ายๆกันแหละครับ ปัญหาที่ ใบไหม้ขอบใบไหม้เนี่ยเป็นเพราะรากมันถูกน้ำแช่ขังเนาะ ถูกน้ำแช่ขังรากมันเปื่อยรากมันอะไรเป็นวันที่ คือมันมีวันที่กินของเก่ามากกว่า <laughs> คือถ้าเกิด วันไหนไม่ได้สังเคราะห์แสงรากดูดขึ้นไม่ได้นี่หยุดการสังเคราะห์แสงทันทีเมื่อหยุดการสังเคราะห์แสงมันก็ เกิดกินของเก่าทันทีนะ กระบวนการหายใจทำงานทันทีกระบวนการหายใจก็ ยังลำเลียงธาตุยังอะไรปกติเนาะ ก็เอามาจากไหนเมื่อน้ำขึ้นมาจากล่างไม่ได้ก็ดึง แป้งมาจากใบไปเป็นน้ำตาลไปส่งไปเลี้ยงยอดเลี้ยงอะไรซ่อมทรงซ่อมแซมอะไรส่วนที่สึกหรอ เอาไปหมุนเวียนในต้นเนี่ย มันก็จะดึง ไอ้การดึงของเก่านี่ <laughs> มันก็จะทำให้ ใบสูญเสียความเต่งเหมือนกันเนาะ มันก็ดึงธาตุดึงสารอาหารดึงทำให้ใบซีดเหลืองทำให้ ดูเหมือนขาดธาตุอะไรต่างๆเนี่ย ก็พืชมันมีระบบนี้เนาะระบบที่ กลางวันที่โดนแสงความเข้มแสงที่อุณหภูมิเหมาะสมก็ปลูกอาหารไปมีน้ำในดิน ที่เหมาะสมก็ สามารถเอามาผลิตอาหารได้เนาะสังเคราะห์แสงผลิตอาหารได้ แต่เมื่อเวลาที่ทุกอย่าง มันไม่สมดุลมันไม่เหมาะแก่การสังเคราะห์แสง มันก็ ต้องหายใจเนาะ <laughs> การหายใจก็คือการกินของเก่า ต้องดึงของเก่ามาใช้ เนี่ยใบนี้มีโอกาสสูญเสีย น้ำจากใบสูญเสียสารอาหารจากใบไป ด้วยสองสาเหตุเนาะ ก็ สาเหตุที่ กระบวนการหายใจมันก็ต้องดึงของเก่าโดยเฉพาะใบในสุดใบล่างสุดใบที่ชำรุด ที่สุดเนี่ยมันจะดึงไปก่อนเพื่อขณะที่มียอดเนี่ยมันจะดึงใบพวกเนี้ย เพื่อไปเลี้ยงยอดเนาะ เสร็จแล้ว อีกข้อหนึ่งก็คือ เวลา รากมันดูดขึ้นมาไม่ได้โดยกรณีที่น้ำเต็มดินหรือไม่มีน้ำในดิน <laughs> รากดูดขึ้นไม่ได้นี่ ใบนี่คายน้ำออกก่อนเนาะเมื่อคายน้ำออกก่อนเนี่ยก็สูญเสียน้ำไปเปล่าๆเนาะ เนี่ยเมื่อสูญเสียน้ำเนี่ยความสดชื่นความ มวลน้ำในใบต่างๆเนี่ยที่จะมาต้านทานไม่ให้ โดนแดดเผา <laughs> มันก็น้อยลงนะเมื่อน้อยลงนี่ก็โอกาสที่จะโดนแดดเผาได้ง่าย ครับก็ง่ายๆเนาะคิดแบบง่ายๆเมื่อเรารู้ โครงสร้างการทำงานของต้นไม้เนี่ยเราสามารถวิเคราะห์โรคอะไรต่างๆได้ มอง โรคต่างๆได้ออกเนาะ ครับก็ผมอยาก คือจะพูดว่าเน้นย้ำก็เน้นย้ำ <laughs> เป็นห่วงเป็นใย สมาชิกมือใหม่มากๆและก็ส่งรูปมาถามผมกันบ่อยจนบางครั้งอาจจะเดาทางผมออกแล้วว่า <laughs> ผมจะตอบยังไงเนาะ <laughs> บางคนนี่รดน้ำมาก่อนบางคนก็ รอถ่ายให้ดินแห้งก่อนกลัวผมจะดูเอา <laughs> บางคนนี่ไม่กล้าที่จะถ่ายดินให้ผมดู <laughs> กลัวผมเน้นเรื่องนี้เนาะ ก็หลายคนอาจรู้สไตล์เนาะ จริงๆเนี่ยผมอยากจะย้ำเรื่องนี้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรมันมาจากเบสิกเนี่ยครับ โรคต่างๆที่นั่นนะ มาจากเรื่อง ดูดน้ำได้ไหมสังเคราะห์แสงได้ไหม กระบวนการ หายใจกินของเก่ามากกว่าสังเคราะห์แสง มันก็จะทำให้พืชไม่โตเนาะ กินของเก่ามันจะทำให้พืช โตช้าทรุดโทรมมากกว่าโต ถ้าได้สังเคราะห์แสงได้สะสมอาหารไว้มากๆมันก็จะทำให้พืชโตไว มีพัฒนาการให้เห็นเด่นชัดมียอดใหม่มีอะไรใหม่ มีโอกาสได้ผลิตแป้งสะสมกลายเป็นน้ำตาลมาสร้างยอดใหม่มาสร้างรากใหม่เพื่อจะขยายราก เนี่ยมาจาก ทำให้ใบ <laughs> ได้ปรุงอาหารได้ในตอนเช้านะ รักษาความสมดุลของน้ำเพื่อที่จะให้ใบได้มีโอกาสปรุงอาหารได้ มากๆเนาะในแต่ละวัน จริงๆเนี่ยใบทุเรียนดูง่ายกว่าพืชอื่นๆเนาะ <laughs> ใบทุเรียนเนี่ยถ้าสังเกตดีๆดูง่ายเพราะว่า เราจะรู้ได้เลยว่าใบทุเรียนขนาดนี้ปรุงอาหารหรือไม่เนี่ยถ้ายังตั้งๆอย่างเนี้ยถือว่าปรุงอาหารอยู่แต่ถ้าว่าตกอย่างเนี้ย <laughs> เนี่ยใบที่ท่านเรียกว่าใบนอนใบนอน ดูง่ายที่สุดเลยใบทุเรียนเนี่ย ถ้าท่านสังเกตจะรู้เลยว่าอ๋อ เนี่ยมันกำลังปรุงอาหารนะ ที่ผมถ่ายต้นเมื่อกี้เนี่ย ตอนเปิดคลิป <laughs> ใบตกนะความร้อนสูงนะตอนนั้นมันก็หยุดปรุงอาหารนะตอนนั้นกระบวนการกินของเก่าทำงานอยู่นะต้นนั้น สำหรับต้นนี้ผมเอามาจากในเนเธอร์แลนด์ <laughs> เอามาจากที่เลี้ยงในเนเธอร์แลนด์มันก็ ไม่โดนความร้อนจากความเข้มแสงเนาะมันก็แล้วก็เอามายกมาตั้งตรงนี้ก็อยู่ในที่ร่ม มันก็ยังปรุงอาหารได้อยู่ <laughs> ใบเนี่ยมันไวต่อแสงเนาะพอเช้าปุ๊บนี่พระอาทิตย์ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้มันก็มีแสงแล้วมันก็สามารถที่จะปรุงอาหารได้ ตก ตอนเย็น ตกตอนเย็น แสงใกล้จะมืดเนาะ ผมบังเอิญว่ายก ต้นที่ซื้อมาใหม่เนาะสมมติต้นที่ซื้อมาใหม่ก็ยกมาไว้ข้างชายคาบ้าน เสร็จแล้วมาไว้ชายคาบ้านแล้วก็เปิดไฟหน้าบ้าน เอ้ยสังเกตว่ากลางคืนแล้ว3 ทุ่มแล้วเนาะทำไมใบยังตั้งอย่างนี้เลย <laughs> ผมก็มาอ๋อ ทำไมถึงได้ตั้งนะใบมันไวต่อแสงแม้แต่ กลางคืนมันโดนแสงไฟ หรือว่า ต้นที่ผมปลูกหลังศาลพระภูมิ ทำไมที่ผมเคยทำใบทุเรียนทำโอที มันก็ได้แสงจากนั่นแหละ <laughs> หลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ย ก็มันก็สามารถปรุงอาหารต่อได้เนาะเมื่อมีแสงไม่ว่าเวลาไหนแหละ มันก็ขยันเหมือนกันเนาะแต่ว่าปัจจัยหลักคือน้ำในดินเนี่ย แต่ว่า ใบคายน้ำได้ดูดดินดูดขึ้นมาทดแทนได้เนี่ยมันก็ มีแสงด้วยก็ครบองค์ประกอบเนาะกลางคืนก็สามารถปรุงอาหารได้ ถ้าเรา มีแสงไฟให้มันเนาะ รากทุเรียนอย่างที่ผมเคยบอกมันเซนซิทีฟมากๆเนาะ เรื่องการ ที่ น้ำเกิน รากขาดอากาศมันต้องการอากาศนะรากทุเรียนนะมันเป็นระบบรากตะขาบที่ไม่เหมือนรากอื่นๆของพืชทั่วไปนะ มันเป็นรากตะขาบที่มันบอบบาง <laughs> มันบอบบางแล้วมันอ่อนไหวง่ายแล้วก็มัน สุ่มเสี่ยงที่จะ เปื่อยง่ายสุ่มเสี่ยงที่จะ ดับได้ง่ายนะรากทุเรียนมีการเกิดดับเกิดดับ เมื่อตรงนี้ไม่โดนน้ำนานๆมันก็ หรือว่า มีปัญหาเรื่องเชื้อรา มันก็ดับตัวเองไม่ส่ง น้ำตาลไปเลี้ยง <laughs> ไม่ส่งน้ำตาลไปเลี้ยงมันก็ ดับไปนะแล้วก็ไปเกิดใหม่ ใน ที่ที่โอ้ แถวนี้มีดินที่โอเคกว่า มีความสัดส่วนระหว่าง น้ำกับอากาศในดินที่เหมาะสมกว่าแล้วก็มีธาตุอาหารด้วยมันก็แผ่ไปทางนี้ <laughs> ในขณะที่ทางนี้ องค์ประกอบไม่เหมาะสมมันก็ไม่ไปหา ก็เนี้ย รากทุเรียนมันก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ หาน้ำแต่ไม่ใช่ว่า สมมุติตรงนี้เป็นคลอง <laughs> ที่น้ำเมื่อโผล่ลงไปแล้ว น้ำไม่มีอากาศมันก็ไม่ได้โผล่ไปที่จะ แม้จะปลูกชิดริมตลิ่งคลอง รากก็ไม่ได้จะโผล่แหลมลงไปแช่อยู่ในคลองไม่ใช่นะครับ <laughs> เพราะรากทุเรียนนี่มันอย่างเงี้ยมันต้องการอากาศ ถ้าท่านเชื่อเรื่องว่า ราก ไม่จำเป็นต้องขาดอากาศก็ได้ ท่านถอนรากทุเรียนก็ไปจุ่มน้ำ <laughs> ดูดิว่ามันจะอยู่ได้กี่วันเนาะ แล้วก็ง่ายๆคือ ทุเรียนที่ปลูกริมคลอง ท่านเคยเห็นรากมันไป ล้นลงไปในคลองบ้างไหม <laughs> ให้สังเกตง่ายๆครับ เล็กอย่างที่ผมอยากจะย้ำอีกครั้ง ทุเรียนที่ท่านปลูกใหม่ หลังจากท่านแกะถุงท่านตัดรากขดนี้ออกแล้วก็ลงไปปลูก รากแรกที่มันจะสร้าง เมื่อเอาไปปลูกไปฝังเนี่ย รากแรกที่จะ งอกขึ้นมาเนี่ย จะเป็นรากที่มาจากเราตัดรากขดเนี่ย มันก็ อยู่ในก้นหลุมที่ท่านขุด <coughs> มันก็จมอยู่ในก้นหลุมที่ท่านขุดเนี่ยเวลาท่านรดน้ำเนาะ แล้วท่านรดน้ำน้ำไปไหนก็ไปจ่ออยู่ที่ก้นหลุมที่ท่านขุดเหมือนกันเนาะ <laughs> รากเส้นนั้นที่จะสร้าง มันก็โดนแช่น้ำอยู่เนาะ รากแรกที่มันจะงอกคือรากนั่นนะรากอย่างลึกเพราะธรรมชาติของทุเรียนมันต้องสร้าง ความมั่นคงของมันก่อนเนาะที่จะพยุงลำต้นไม่ให้โยกคลอนไปกับลมเนาะให้ลำต้นแข็งแรงก่อนที่จะแผ่รากข้าง มันต้องสร้าง รากอย่างลึกนั่นก่อน ขณะที่ท่านปลูกใหม่ๆเนี่ยแล้วก็หลุมที่ท่านขุดเนี่ยยิ่งขุดกว้างเท่าไหร่ <laughs> ก็ยิ่งเท่ากับเพิ่มพื้นที่แอ่งน้ำขังน้ำเนาะ ครับอย่างที่ผมเคยพูดอยู่หลายคลิปก็เนี่ย พยายามที่จะ ลดยังไงก็ได้ที่คำนึงถึงว่า รากเส้นนั้น ให้มันได้มี โอกาสที่ได้งอกต่อบ้างเนาะถ้าโดนแช่น้ำอยู่บ่อยๆก็ไม่ได้งอกต่อก็มาส่งผลกระทบต่อใบเนาะเดี๋ยวใบไหม้ใบอะไร เนี่ยใบไหม้ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ที่มาจาก รากเนาะ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คล้ายๆกับซันเบิร์นเมื่อกี้แหละ การดูดน้ำไปให้พืช สังเคราะห์แสงเนี่ยเมื่อดูดขึ้นมาเติมเต็มไม่ได้นี่ก็ <laughs> อย่างที่ว่าเนาะ เชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้เนาะแต่ถ้าเอาไปปฏิบัติเอาไป ลดและควบคุมปริมาณ การให้น้ำลง และก็ลด ให้ถึงรากแต่ไม่ถึงกับแช่รากนะครับ ทุเรียนของท่านจะใบสวยขึ้น <laughs> และก็มีอาหารทางใบช่วยบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อรามา แจมเวลาใบของท่านสูญเสียน้ำณช่วงเวลาที่รากไม่สามารถทำงานได้เนาะ ช่วงที่ใบโดนกินของเก่าบ้าง ใบโดนแผดเผา เมื่อ สูญเสียน้ำบ้าง นะครับช่วงนี้พอตกกลางคืนเชื้อรามันจะมาแจม ก็อาจจะมี ปุ๋ยน้ำหรือมีอะไรที่มาฉีดป้องกันเชื้อราบ้างเนาะ มีอีกสองอย่างที่ผมอยากจะบอก เรื่องแรกคือพืชดูดน้ำวันหนึ่งไม่มากเท่าไหร่แล้วครับ ยิ่งช่วงบ่ายนี่ดูดได้น้อยมากๆช่วงที่มันจะดูดน้ำได้เยอะก็ช่วง ตั้งแต่ มีพระอาทิตย์แรกแย้มเนาะ6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงครับช่วงนั้นจะดูดได้ดีแล้วมันดูดน้ำเป็นไอเนาะใบมีเท่าไหร่ ดูดตามกำลังของใบมันอะ ก็คูณเวลานั่นไปอีกเรื่องหนึ่ง รากของพืชเนี่ย ไม่ว่าจะดูดโดยรากทางซีกตะวันตกหรือรากทางซีกตะวันออก มันก็ดูดน้ำขึ้นไปอยู่ในท่อน้ำเหมือนกันนะ ท่อไซเลมแห่งเดียวกัน แล้วก็ที่ผมเคยทำคลิป รดน้ำซีกเดียวนี้รดซีกนี้ อีกวันไปรดซีกนู้นนะ คือสำหรับคนที่ชอบรดน้ำทุกวันแก้ไม่หายยังไงก็อดใจไม่ได้เนาะ ก็อยากให้มีอากาศไว้สักครึ่งหนึ่ง ก็รดซีกนี้อีกวันก็ไปรดซีกนู้น คือพืชไม่ว่ามันจะดูดด้วยรากทางซีกตะวันตกหรือรากทางซีกตะวันออกสุดท้ายมันก็ไปอยู่ในท่อ ไซเลมเหมือนกัน <laughs> ครับก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะว่ายังไงก็ เผื่อแผ่ที่ไว้ให้กับ ช่องอากาศในดินบ้างเนาะ มันจะได้น้ำไม่เต็มดินเมื่อน้ำไม่เต็มดินนี่ มันก็สามารถดูดขึ้นได้ถ้าเช้าวันไหนดูดไม่ได้นี่ให้ผิดสังเกตอยู่ที่การรดน้ำนะครับปรับเรื่องการรดน้ำนะครับ รดน้ำทุกวันก็ไม่ได้หมายความว่าพืชจะขาดน้ำไม่ได้เนาะ <laughs> ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าในดินไม่มีโพรงอากาศนี่ขาดน้ำได้แน่นอน เมื่อน้ำไม่ได้ ส่งขึ้นมาที่ใบก็หมดสิทธิ์ที่จะปรุงอาหารแน่นอน แล้วก็กินของเก่าด้วยระบบหายใจแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ดูจบคลิปครับ ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ